สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงอูโก้เอกิติเก้ครับคำถามที่หลายๆ คนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเอกิติเก้ถึงได้เปล่งประกายกับลิเวอร์พูลได้เร็วขนาดนี้ ซึ่งไม่ใช่แค่ตอนนี้นะครับที่ผ่านมาในช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลฟอร์มการเล่นไม่ดีผลการแข่งขันไม่เป็นใจ แต่เอกิติเก้กลับเป็นเหมือนตัวจุดประกายเป็นเหมือนมีแสงสว่างอะไรอยู่ในท่ามกลางความมืดมนของลิเวอร์พูล และ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะไปรู้จักเอกิติเก้แล้วก็ไปรู้ว่าทำไมตัวเขาถึง มีวินัยแบบนี้ และทำไมถึงสามารถที่จะเล่นให้กับลิเวอร์พูลได้เลย โดยที่แทบไม่ต้องปรับตัวในคลิปนี้ไปฟังกันนะครับ ซึ่งผมเรียบเรียงข้อมูลอะไรต่างๆ หลายๆที่นะครับ แล้วก็ จะมีกราฟให้เห็นด้วยว่าการเล่นของอูโก้เอกิติเก้เนี่ย เป็นประโยชน์ต่อลิเวอร์พูลอย่างไรนะครับ โอเค ก่อนที่เข้าสู่เนื้อหานะครับ เหมือนเดิมครับ รบกวนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับ สารสกัดจากกัญชง ใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียดนอนหลับไม่สนิทนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถช่วยคุณได้มี ทั้งแคปซูลนะครับที่ทานตอนกลางคืนนะครับ ตื่นมาแล้วคุณจะสดใสนะครับ จะไม่รู้สึกงัวเงียนะครับ ขณะที่ตัวกลางวันก็คือตัว oil นะครับ ทานแล้วจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกกระปรี้กระเปร่า แล้วก็รู้สึก มีพลังในการทำงานครับซึ่งตัวผมเองก็ใช้อยู่แล้วก็ทำให้การใช้ชีวิตในช่วงกลางวันเนี่ยโอ้โหถึงแม้จะนอนดึกก็ไม่แบบจะรู้สึกงัวเงียอะไรครับก็ลองไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีนะครับตามช่องทางที่ผมให้ด้านล่างนี้ไว้นะครับปรึกษาแบบฟรีๆเลยครับไม่คิดเงินนะครับโอเค มาเริ่มเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าครับ ทำไมอูโก้เอกิติเก้ถึงกลายเป็นแสงประกายของลิเวอร์พูลมีเรื่องของวินัยในจิมความเร็วที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ชีวิตนอกสนามที่มันลงตัวครับ ท่ามกลางฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลที่มันไม่ดีนักนะครับแต่อูโก้เอกิติเก้เนี่ยเขาแสดงออกถึงความมั่นใจครับแสดงออกถึงความกระหาย แสดงออกถึง ความมีพลังครับ ในวันที่ลิเวอร์พูลเล่นไม่ออกในเกมเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเขาลงมาแล้วนะเขาสร้างความมั่นใจครับแล้วก็เหมือนทำให้ทีมเนี่ยมีความไหลลื่นมากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลขาดหายไปในแดนหน้า ในบรรดาแข้งใหม่ที่เข้ามาในซัมเมอร์นี้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเอกิติเก้เนี่ยคือคนที่ปรับตัวได้เร็วที่สุดครับเขาย้ายมาจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับด้วยค่าตัว 79 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็เป็นที่รักของแฟนบอลในเวลาไม่นานเลยครับปัจจุบันเอกิติเก้กลายเป็นดาวซัลโวของทีมนะครับด้วยผลงาน 6 ประตูทุกรายการและล่าสุดก็ยิงได้ในเกมเจอกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต แต่ทีนี้เนี่ยคำถามคือในช่วงเกมพรีเมียร์ลีก2นัดที่ผ่านมาเขาเนี่ย ไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยครับเป็นตัวสำรองในเกมเจอกับเชลซีเป็นตัวสำรองในเกมเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ติดโทษแบนด้วยครับจากการโดนใบเหลือง2ในเกมเจอกับคาราบาวคัพซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่ตอนนั้นนะเขาก็โดนอาร์เน่อ สล็อตเขาโจมตีออกสื่อเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วเขาออกมาขอโทษครับ ในเกมเจอกับกาลาตาสลายก็โดนเปลี่ยนตัวออกกลางคันเพราะตะคริวแล้วก็ถูก drop เป็นตัวสำรองอย่างที่เรียนไปเจอกับเชลซีและก็แมนยู แต่ทีนี้ อะไรล่ะ ในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่นัดแรกของฤดูกาลเริ่มถึงนัด คอมมูนิตี้ชิลด์ที่เจอกับคริสตัลพาเลซ Ekitike คือคนที่ทำให้ทีมเนี่ยมีเนี่ยเกมรุกที่มันไหลลื่นครับ เขากลายเป็นตัวความหวังมากกว่าอเล็กซานเดอร์อิซักอีกนะครับเป็นพลังบวกที่ทำให้ทีมเนี่ยได้ประโยชน์แบบต่อเนื่อง เขาไม่เพียงแค่แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์แต่ยังให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในตัวเองครับ ในขณะที่นักเตะคนอื่นหลายคนยังปรับตัวเข้าสู่แผนการเล่นใหม่ของอาร์เน่อ สล็อตแต่ Ekitike สามารถเหมือนจะปรับได้แล้วด้วย ปรับได้เร็วกว่านักเตะคนที่อยู่กับทีมมา เดิมๆอีกไม่ใช่นักเตะใหม่นะนักเตะคนเดิมๆที่ต้องมาปรับตัวในแผนการเล่นของอาร์เน่อ สล็อตแต่ Ekitike เข้ามาแล้วถือว่าคลิกได้เลย แหล่งข่าวคนใกล้ชิดนะครับเขาบอกว่าหนึ่งในปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ Ekitike ปรับตัวได้รวดเร็วคือชีวิตนอกสนามที่ลงตัวอย่างมากๆเลย เขาแสดงให้เห็นว่าถึงแม้ ตัว Ekitike จะอายุเพียงแค่ 23 แต่ผ่านการค้าแข้งมาแล้วถึง 4 ประเทศนะครับซึ่งเนี่ยมันช่วยให้เขาเนี่ยสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้แบบธรรมชาติ จากฝรั่งเศสมาเยอรมัน จากเยอรมัน มาที่ลิเวอร์พูลรวมถึงเคยแวะไปเล่นที่เดนมาร์กอยู่ แป๊บหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลได้ไม่นานนะครับ Ekitike ก็ตัดสินใจย้ายเข้าไป บ้านเก่าของลุยส์ ดิอาซครับอยู่ใน ย่านบรันเดลแซนส์ครับเมืองครอสบี้ซึ่งเป็นเมืองแถบชายทะเลทางตอนเหนือของลิเวอร์พูลที่อยู่ห่างออกไปราว8 ไมล์ครับไม่ใช่ป้ายไมล์8 ไมล์นะครับ ซึ่งไอ้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เงียบสงบครับและทำให้เหมือนเขาเนี่ยได้พักผ่อนหย่อนใจ และอีกคนที่มีบทบาทสำคัญในชีวิตของ Ekitike กับลิเวอร์พูลเลยก็คืออิบราฮิมาโกนาเต้ครับซึ่งเป็นรุ่นพี่ชาวฝรั่งเศส โกนาเต้เอง อาศัยอยู่ในเมืองใกล้ๆกันครับอย่างฟอร์มบี้ครับทั้งคู่ใช้ชีวิตนอกสนามด้วยกันบ่อยครั้งครับพูดภาษาเดียวกันไปไหนมาไหนด้วยกันและโกนาเต้เองก็เหมือนเป็นที่พึ่งทางใจในช่วงการปรับตัวของ Ekitike ด้วย และยังมีอีกหลายเรื่องครับและหนึ่งในนั้นเนี่ยคือเรื่องที่แฟนบอลอาจจะไม่รู้กันนั่นคือ Ekitike เนี่ยถือว่าเป็นศิลปินเลยนะครับศิลปินในการวาดรูปนะครับ เขาชอบใช้เวลาว่างในการวาดรูปครับเขาชอบเล่น PlayStation ชอบดูหนังและหนังเรื่องโปรดที่เขาชอบดูก็คือWhiplash ครับแล้วก็ The Wolf of Wall Street ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยเมื่อมีเวลาว่างจากตารางการแข่งขันเวลาว่างจากโปรแกรมที่ไม่มีเตะเขามักจะบินไปยังฝรั่งเศสครับเพื่อไป รักษาเยียวยาใจเพิ่มพลังใจกับครอบครัวของตัวเองครับ การย้ายทีมของ Ekitike เกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะครับลิเวอร์พูลตกลงค่าตัวกับแฟรงก์เฟิร์ตได้ ซึ่งตอนนั้น Ekitike ก็ได้รับความสนใจจากนิวคาสเซิลและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่สุดท้ายแล้วเขาเลือกลิเวอร์พูลโดยแบบไม่ลังเลเลย เพราะว่าที่นี่คือความฝัน ในอดีตเขาอาจจะไม่สามารถแจ้งเกิดกับปารีสแซงต์แชร์กแมงได้ครับ แต่พอย้ายไปอยู่กับแฟรงก์เฟิร์ตแบบยืมตัวเมื่อเดือนมกราคมปี 2024 ฟอร์มของเขา ก็ฉายแสงออกมาครับ ซึ่งลิเวอร์พูลเองก็ตาม scout อยู่มาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่า Ekitike จะไม่สามารถ ทำผลงานได้กับ เปแอสเชได้อย่างยอดเยี่ยมได้ แต่ลิเวอร์พูลไม่ได้กังวลถึงเรื่องอดีตเหล่านั้นเลยครับ พวกเขาเห็นศักยภาพในตัว Ekitike คล้ายกับ ฟิลิปเป้ คูตินโญ่ซึ่งเคยไม่ประสบความสำเร็จกับอินเตอร์มิลานมาก่อน ก่อนที่จะโด่งดังในทีมลิเวอร์พูล ข้อมูลเชิงลึกของสโมสรนะครับเขาชี้เลยว่า Ekitike เนี่ยมี base มีพื้นฐานที่จะ ก้าวไปอีกระดับได้ หลังจากยิงไป 22 ประตูจาก 48 นัดให้กับแฟรงก์เฟิร์ตในทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ภายในทีมลิเวอร์พูลนะครับ เชื่ออย่างหนึ่งเลยว่ามีแค่เออร์ลิงฮาลันด์แล้วก็คีลิยันเอ็มบัปเป้เท่านั้นครับในช่วงอายุเดียวกันนะ ที่แสดงให้เห็นศักยภาพในวัยเดียวกันได้เหนือกว่า Ekitike ครับและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมลิเวอร์พูลจึงเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยถือครองเพชรเม็ดงามอยู่ในมือครับ หลังจากผ่านการตรวจร่างกาย ในกรุงลอนดอนเสร็จนะครับณตอนนั้นนะ Ekitike ก็บินตรงมายังฮ่องกงเพื่อสมทบกับเพื่อนร่วมทีมที่ระหว่างทัวร์ pre-season ที่เอเชีย และภาพที่เขาได้เห็นเนี่ยก็คือแฟนบอลกว่า 25,000 คนที่มาดูลิเวอร์พูลซ้อมนะครับที่ไคตักสเตเดียม ซึ่งตอนนั้นเอง Ekitike ก็เริ่มตระหนักว่าเฮ้ยสโมสรใหม่ของเขาเนี่ยมันยิ่งใหญ่แค่ไหน และพลังมันมากเพียงใด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยนะครับตั้งแต่วันที่ Ekitike ไปหาเพื่อนร่วมทีมไปเจออาร์เน่อ สล็อตครั้งแรกเขาทุ่มเทกับการเพิ่มกล้ามเนื้อในยิมมากกว่าสมัยอยู่เยอรมนีหลายเท่าตัวเลยครับ เพื่ออะไรเพื่อรับมือกับความเข้มข้นและแรงปะทะในพรีเมียร์ลีกให้มันดีมากยิ่งขึ้นและผลลัพธ์มันก็เห็นได้ชัดครับเขาเริ่มยิงประตูได้ต่อเนื่องแทบทันทีเลยครับโดยที่แบบไม่ต้องใช้เวลาอะไรมากมาย เสียงของเพลงเชียร์ที่แฟนบอลลิเวอร์พูลร้องให้เขาเนี่ยแต่งจากทำนองเพลง Do the Conga นะครับซึ่งเป็นบทเพลงของ Black Race ครับซึ่งเพลงนี้เนี่ยมันมีความหมายต่อ Ekitike เอามากๆเขาบอกว่าแฟนๆเนี่ยแสดงความรักให้ผมมากจริงๆครับผมก็แค่อยากตอบแทนพวกเขาให้ได้อันนี้เขาให้สัมภาษณ์ผ่าน Stan Sport Football เมื่อเดือนที่แล้วครับ อย่างไรก็ตามครับความกระหายนี้เองเนี่ยความกระหายที่จะตอบแทนแฟนบอลกลายเป็นจุดพลาดสำคัญในเกมเจอกับเซาท์แฮมป์ตันในศึกคาราบาวครับกลายเป็นว่าเขาถูกใบเหลืองที่2โดนไล่ออกจากสนาม จากการที่เขาเนี่ยถอดเสื้อเพื่อไปฉลองประตูต่อหน้า the Kop จาก ความกระหายกลายเป็นข้อผิดพลาด อาร์เน่อ สล็อตวิจารณ์เอกิติเก้แบบตรงไปตรงมาเลยครับบอกว่ามันไม่จำเป็นเลยมันเป็นเรื่องที่โง่เขลามากส่วนเอกิติเก้เอง เขาก็ แสดงออกต่อ หน้าที่สาธารณะด้วยการขอโทษเขาบอกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ไม่ฉลาดเลยครับ แล้วก็มันจะไม่เกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอน เพื่อนร่วมทีมของลิเวอร์พูลเองนะครับเขาก็ให้อภัยครับเขาบอกว่ามันเป็นเพียงอารมณ์ที่มันเอ่อล้นมากเกินไป แล้วก็ ดูเหมือนว่า เอกิติเก้พยายามจะลบล้างความผิดนั้น ด้วยการที่ เหมือนมีความพยายามมากเกินไปในจังหวะการเล่นของเกมพอเอกิติเก้นับตั้งแต่ที่โดนใบแดงเสร็จเขากลับมาเขาเหมือนพยายามที่จะเฮ้ยพิสูจน์ตัวเองมากเกินไปกลายเป็นว่ารู้สึกเกร็งแล้วก็กดดัน และต่อมากับการที่อเล็กซานเดอร์อีซักเอง ความฟิตเริ่มที่จะถึงอาร์เนอร์สล็อต ก็จับอีซักเป็นตัวเลือกแรกทางตำแหน่งหมายเลข9ซึ่งแน่นอนว่า คนใดคนหนึ่งก็ต้องลงเล่นเลยครับไม่อีซักหลุดก็ต้องเป็นเอกิติเก้หลุดและ2เกมในลีกที่ผ่านมาก็กลายเป็นอูโก้เอกิติเก้ที่หลุดไป แต่ทีนี้พอในเกมเจอกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต เอกิติเก้ได้จับคู่กับอเล็กซานเดอร์อีซักภายใต้ระบบใหม่ที่เหมือนจะเล่นแบบ 4-4-2 เป็นกองหน้าคู่ การผสมผสานกันการ ผสานงานกัน ถือว่าทั้งคู่เนี่ย วิ่งสลับพื้นที่กันได้ดีนะครับแต่เพียงแต่ว่าอูโก้เอกิติเก้เนี่ย เฉิดฉายกว่าอีซักในเกมนั้นทำประตูตีเสมอให้กับลิเวอร์พูลได้ส่วนอีซักเองถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งเนื่องจากมีปัญหาอาการตึงๆบริเวณ โคนขา และทีนี้ สิ่งที่เอกิติเก้จะมอบให้กับลิเวอร์พูลมันคืออะไรบ้าง จากที่ผ่านมา หลายๆเกมผมจะยกตัวอย่างตั้งแต่เกม เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือย้อนไปในเกมเจอกับเอเวอร์ตันดูอย่างเกมเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เขาถูกเปลี่ยนตัวลงมาครับพร้อมกับทำให้ทีมเนี่ยมีชีวิตชีวามากขึ้นทันตาเห็นครับ ไม่นานหลังจากที่เอกิติเก้ลงมานะครับเขาก็ แสดงผลงานด้วยการลากบอลขึ้นหน้าก่อนจะซัดข้ามคานออกไปนะครับแต่มันก็ไม่ได้ลุ้นอะไรหรอกแต่ก็คือว่ามันสร้างความ กระหายให้กับลิเวอร์พูลมากขึ้น จังหวะนั้นเนี่ยมันเป็นการจุดประกายไฟให้กับลิเวอร์พูลครับแล้วก็เป็นการปลุกให้กับเพื่อนร่วมทีมรวมถึงแฟนบอลให้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง แล้ว5นาทีต่อมาครับเอกิติเก้ก็เกือบสร้างความแตกต่างได้อีกครั้ง เมื่อพาบอลทะลวงแนวรับเข้าเขตโทษก่อนจะซัด เฉียดเสาออกไปนิดเดียว ซึ่งการเคลื่อนที่แบบนี้เนี่ยมันทำให้แนวรับของลิเวอร์พูลเนี่ยต้องถอยร่นนะครับ ซึ่ง เริ่มจะตั้งกันไม่ติดแล้วตั้งแต่ที่เอกิติเก้เนี่ยลงมา ฟอร์มจากการเป็นตัวสำรองในวันนั้นนะครับแสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติที่ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในแข้งใหม่ที่ปรับตัวได้เร็วที่สุดในยุคของอาร์เน่อ สล็อตและสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของเอกิติเก้ก็คือความเร็วทั้งตอนที่มีบอลแล้วก็ไม่มีบอลครับซึ่งกลายเป็นอาวุธสำคัญในการโจมตีแนวรับคู่แข่ง ตัวอย่างอีกหนึ่งเลยก็คือในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ครับซึ่งเขาเนี่ยทำประตูที่2ให้กับลิเวอร์พูลนะครับจังหวะนั้นเนี่ยเขาอ่านลายเกมรับ ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับวิ่งทะลุช่องรับบอลจากไรอันกราเฟนแบร์กแล้วก็จบสกอร์ได้อย่างนิ่งแล้วก็เฉียบขาด ความยากเย็นในการจบสกอร์เนี่ยเห็นได้ในเกมเจอกับบอร์นมัธแล้วใช่ไหมครับเจอกับนิวคาสเซิลโดยเฉพาะประตูหลังเนี่ย สามารถสะท้อนถึงความสามารถในการพาบอลไปด้วยตัวเองแล้วก็จบสกอร์เองได้ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่นักเตะลิเวอร์พูลในชุดนี้มีไม่กี่คนที่ทำแบบนี้ได้ ด้วยเหตุนี้เองอาร์เน่อ สล็อตจึงมีทางเลือกที่จะใช้งานเอกิติเก้ในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายของแนวรุก3คนเพราะเขาเองก็มีความสามารถในการเลี้ยงกินตัวและสร้างจังหวะการเข้าทำด้วยตัวเอง ตัวอย่างคือในเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายก่อนเปิดฤดูกาลที่เขาโชว์ skill ลากหลบแนวรับก่อนจะให้โมฮาเหม็ด ซาลาห์ทำประตูในเกมเจอกับแอตเลติกบิลเบา ในข้อดีของเอกิติเก้มันก็ยังมีจุดที่เขาต้องพัฒนาเหมือนกันครับโดยเฉพาะการจบสกอร์ระยะใกล้เขาเคยพลาดจังหวะจดจ่ออยู่หลายครั้งอย่างลูก ที่เข้ามาเฉียดในเกมเจอกับกาลาตาสลายแล้วก็ยิง หลุดกรอบไปในเกมเจอกับแอตเลติโกมาดริดที่ยิงแบบออกไปแบบน่าผิดหวังเลย ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ต้องปรับคือการหม่งทำประตูครับซึ่งตรงจุดเนี้ย มันยังไม่ คมมากพอเขาเคยมีโอกาสทองจากลูกหม่งในเกมเจอกับบอลหมัด2ครั้งนะครับเจอกับเบอร์นลี่เจอกับเซาแธมป์ตันเจอกับกาลาตาสลายซึ่งทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถที่จะแปล เปลี่ยนเป็นประตูได้เลย ถึงกระนั้นครับสิ่งที่เอกิติเก้แสดงให้เห็นก็คือหัวใจของนักสู้ครับความกล้าที่จะเล่น ซึ่ง นักเตะแบบนี้เนี่ยคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการมากที่สุดเมื่อทีมกำลังขาดแรงกระตุ้นจากผู้เล่นหลักสล็อตอาจจะต้องหันมามอบความไว้วางใจให้กับสล็อตขออภัย มอบความไว้วางใจให้กับเอกิติเก้ให้เป็นหัวใจในรุกคนใหม่ครับ ซึ่งเอกิติเก้เนี่ยคือจุดเริ่มต้นของการที่ปลุกทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยกลับมาอีกครั้ง เหมือนในเกมเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตเลยครับเขาก็คือคนที่ ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถกลับมาได้จากการใช้ความเร็วการที่หลุดเข้าไปแล้วก็จบสกอร์ได้อย่างเฉียบขาด หน้าที่หลักของกองหน้าหมายเลข9คืออะไรแน่นอนคือการยิงประตูครับแต่สิ่งที่ทำให้อูโก้เอกิติเก้เนี่ยโดดเด่นไม่แพ้ใครก็คือการพักบอลการเล่นเชื่อมเกมครับ แล้วตรงจุดนี้เองอ่ะเขาพัฒนาได้เห็นแบบชัดเจนมากๆประตูที่เขายิงได้ในเกมเปิดฤดูกาลเจอกับบอลหมัดนะครับเกิดจากการต่อบอลสั้นแบบ สวยงามกับฟันไดแล้วก็อเล็กซิสแมคลิสเตอร์ก่อนจะสร้างพื้นที่ให้กับตัวเองเนี่ยหลุดเข้าไปจบสกอร์ได้อย่างเฉียบขาด ประตูนั้นเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงความเข้าใจในเกมครับแล้วก็การเคลื่อนที่ที่มันมาจากสมองของเขาอ่ะซึ่งตรงจุดนี้มัน สอนกันไม่ได้มันอยู่ที่เซนส์บอลและที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือเอกิติเก้เนี่ยไม่ได้มีอิทธิพลเฉพาะในแดนหน้าเท่านั้นนะครับ แต่ยังช่วยเป็นจุดเริ่มต้นของเกมรุกลิเวอร์พูลจากพื้นที่แนวรุก ได้ดีอีกด้วยซึ่งเป็นบริเวณที่ต้องใช้เทคนิคต้องใช้การจับบอลแรกที่มันดี ซึ่งเอกิติเก้ก็มีจุดตรงจุดนี้ ในเกมเจอกับเชลซีเขาเป็นคนที่โฉบเข้าหาบอลจากลูกทุ่มของแอนดี้โรเบิร์ตสันก่อนจะใช้เท้าสะกิดเบาๆให้กับโคดี้ กักโปหลุดเข้าไปครับ และจากนั้นเอกิติเก้ก็ใช้ความเร็ววิ่งตามจังหวะจนได้โอกาสจบสกอร์ด้วยตัวเองในช่วงท้ายของจังหวะนั้นด้วย และอีกภาพหนึ่งก็คือลูกตวัดบอลข้ามหัวเจมส์ทาคอฟสกี้อย่างเหนือชั้นเพื่อเปิดทางให้เพื่อนสามารถต่อเกม ขึ้นไปทำเกมรุกได้ รวมถึงจังหวะในเกมเจอกับกาลาตาสลายครับที่เขาเป็นคนเริ่มต้นจากการเข้าทำกลางสนามก่อนจะบอลไปถึงเยเรมี่ฟิมปงทางขวาแล้วก็เปิดเข้ากลางแต่โชคร้ายครับบอลนั้นถูกสกัดไว้ได้ก่อนที่จะมาถึงเอกิติเก้ไม่อย่างนั้นแล้วเขาอาจจะจบสกอร์ได้เลยนะครับ ลำดับการเล่นเหล่านี้เนี่ยมันทำให้อาร์เน่อ สล็อตชื่นชอบครับเพราะเอกิติเก้แสดงให้เห็นถึงความเฉียบคมความไวรวมถึงการแย่งบอลคืนจากจังหวะแรกครับ ซึ่งตรงจุดนี้มันมาจาก การอ่านเกมการที่เขาเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่ดีมี vision ที่ดีกับการเล่นฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นตอนเล่นเกมรุกเกมรับหรือตอนที่มีบอลหรือก็ไม่มีบอล เขาสามารถรับบอลได้ในตำแหน่งที่อันตรายครับและซึ่งถ้าเขาคลิกกับฟลอเรน เวียสหรือว่าคนอื่นๆอย่างอเล็กซานเดอร์ อิซักได้เมื่อไหร่ ตรงจุดนี้จะเป็นอาวุธหลักเลยที่ทำให้ลิเวอร์พูลเล่นงานเกมรับของคู่แข่ง เอกิติเก้แสดงให้เห็นถึงพลังงาน แสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นในทุกจังหวะนะครับตอนมีบอลเขาพยายามจะสร้าง Impact ในแนวรุกและตอนไม่มีบอลเขาพยายามจะวิ่งกดดันวิ่ง press คู่แข่งแบบไม่ย่อท้อ นั่นคือเหตุผลครับว่าถ้าหากเอกิติเก้ต้องกลับไปเป็นตัวสำรองอีกมันคงไม่ยุติธรรมสำหรับเขาเท่าไหร่ แต่โอเคละการที่คุณซื้ออีซักมาด้วยค่าตัว125ล้านปอนด์คุณก็ต้องหมายมั่นให้อีซักเป็นตัวจริงแต่จากแผนการเล่นระบบการเล่นในเกมล่าสุดที่ใช้อีซักคู่กับเอกิติเก้แล้วมีคักโปแล้วก็วิสอยู่ ขนาบซ้ายขวา มันก็คงจะ เริ่มมีเหตุผลอะไรบ้างแล้วแหละที่อาร์เน่อ สล็อต อาจจะต้อง ใช้ตรงเกมนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นในการเข้าสู่ลิเวอร์พูลยุคใหม่อย่างแท้จริง แต่อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับมันอาจจะต้องแลกมาด้วยการที่โมฮาเหม็ด ซาลาห์ ไม่ได้เป็นตัวจริงอีกต่อไป อันนี้คือการที่อาร์เน่อ สล็อตต้องไปจัดการเรื่องของ เรื่องระหว่างเขากับซาลาห์แล้วว่าถ้าต้องการแรงขับเคลื่อนใหม่ล่ะคุณต้องจำเป็นต้องตัดอะไรที่ มันไม่สามารถจะเข้ากับทีมได้ไม่สามารถที่จะเป็นหนึ่งในชิ้นส่วนที่จะเป็นแรงขับใน แดนหน้าได้ซึ่งผมมองว่า เอกิติเก้คนนี้เนี่ย เขาเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนใหม่ที่พาลิเวอร์พูลเนี่ยกลับมาคืนชีพและสานต่อ เป้าหมาย ในฤดูกาลนี้ได้ครับ เอกิติเก้ไม่ควรจะเป็นตัวสำรองอีกต่อไปนะในความคิดของผมแล้วเพื่อนๆคิดไงครับกับ ฮูโก้เอกิติเก้เพราะผมเชื่อว่าหลายคนคงจะชื่นชอบเอกิติเก้อย่างแน่นอนอ่ะ ไม่มีใครไม่ชอบเขาหรอกครับทุกครั้งที่ได้เห็นเขาเล่น เห็นความกระตือรือร้นเห็นการแสดงออกในสนาม สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องมีนะครับโอเค ในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามเนี่ยคือเรื่องราวของอูโก้เอกิติเก้ที่นำมาฝากกัน นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับเป็นสารสกัดจากกัญชงใครที่นอนดึกหรือว่ามีความเครียดจากโอ้โหดูฟุตบอลแล้วไม่ไหวเลยผลการแข่งขันแบบนี้ ใช้ตัวนี้นะครับ สามารถช่วยคุณได้มีทั้งแบบ gummy มีแบบตัว oil แล้วก็ตัวแคปซูลสามารถไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีเลยนะครับตามช่องทางที่ผมให้ไว้นะครับแล้วก็ฝากไปด้วยอีกครั้งสำหรับช่องนี้แล้วก็ Diip CBD นะครับวันนี้ผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ